ปกติเวลาคนถ่ายภาพสินค้าอาจจะแบบเอากระดาษฉากวางของวางแล้วก็ถ่ายเลย ถ้าเราต้องการดีไซน์ในเรื่องของ แสงเงาของตัวสินค้าแบบหนึ่งแสงเงาของตัว background แบบหนึ่งมันอาจจะต้องมีการเขาเรียกยืดระยะมันออกแล้วก็จัดแสงเฉพาะส่วนเขาเรียกว่าแยก layer คลิปนี้เป็นการถ่ายภาพสินค้าในสตูดิโอนะครับซึ่งมันก็จะมีความต่างกับตอนที่เราถ่าย outdoor ก็คือว่าอันเนี้ยเราจะเน้นงานที่คุณภาพสูงหน่อยเราก็จะใช้ไฟสตูดิโอซึ่งมันจะมีกำลังวัตต์ที่มากกว่าแล้วก็มี accessory ที่มาใช้ด้านหน้าของไฟเนี่ยเยอะกว่าแล้วมันทำให้เราสามารถที่จะ ดีไซน์ในเรื่องของแสงแล้วก็ควบคุมอะไรได้ดีกว่า กระดาษไขเนี่ยมันจะมี ความหนาความละเอียด ของมันนะเรียกหนาบางเนี่ยต่างกัน นะใช้อะไรก็ได้ แต่ที่สำคัญคือให้หน้ามันเรียบๆไว้อย่าให้มันยับ เราจะลอง เริ่มจากไฟ ทีละดวงก่อน หลักการไม่ต่างกันเมนหลักมันก็จะมาจากไฟดวงเดียวก่อนแต่ทีนี้พอเรามีไฟดวงที่2ที่3ที่4ที่5เนี่ยมันจะต้องทำให้ภาพของไฟที่เป็นเมนหลักเนี่ยสมบูรณ์ขึ้น ข้างหน้าเนี่ยไม่ต้องแรงมากนะเอา fill ให้แค่ตัวโลโก้มันขึ้น softbox มันมีความย่น เวลามันสะท้อนเข้าไปมันจะมีความย่นเข้าไปอยู่ในตัวสินค้าเลย แต่ถ้ากระดาษไขเนี่ยมันละเอียดเนียน พอมันเข้าไปมันมองไม่ออกถึงบอกว่า ห้ามยับถ้ายับปุ๊บก็เห็นเหมือนกัน ปึ๊บ เห็นไหมสวยใสมาก การถ่ายสินค้าพวกประเภทขวดมีความใส มีโลโก้ด้านหน้าใช้วิธีแบบนี้ทั้งหมด อันนี้ทำให้ดูว่าแสงที่ผ่านกระดาษไขเพื่อ ลดเงาสะท้อนเนี่ยหรือทำให้ มันสะท้อนเข้าไปในตัวสินค้าแต่ดูแล้วเนียนสวยกับถ้าไม่มีแล้วเป็น softbox เฉยๆซึ่งทุกคนอาจจะมองว่าให้ softbox มันก็ให้แสงเคลียร์นี่หว่าเนี่ยมันจะเห็นความต่างกันเลยอันนี้เป็นหลักการของเงาสะท้อน มันจะเห็นชัดเลยว่า เป็น softbox เป็นดวงแต่อันนี้มันก็จะเนียนกลืนๆไปเห็นไหม มี shape เห็นไหมนี่คือความสำคัญของกระดาษไขนะกระดาษไขเข้าไป มันจะมีเรื่องการจัดแสงโดยการแยก layer หมายความว่าเวลาเราถ่ายภาพเนี่ยในตำแหน่งของกล้องจนถึง subject ที่เราถ่ายแล้วก็ background เนี่ยจริงๆระยะมีอยู่แค่นี้แหละเราสามารถจะเล่นอะไรกับมันได้บ้างนะครับก็ปกติเวลาคนถ่ายภาพสินค้าอาจจะแบบเอากระดาษฉากวางของวางแล้วก็ถ่ายเลย ทีไอ้ข้อดีของกระดาษบาง คือเราสามารถเล่น lighting ได้2แบบหนึ่งก็คือเล่นจากด้านหน้า นะไฟด้านหน้าเหมือนเดิมนะโอเคแล้วเราก็ด้านหลังเนี่ยเราก็ ยิงไฟเข้า background อาจจะเป็นวงเป็นดวงอะไรก็แล้วแต่ทำให้มันมีมิติขึ้นมา แต่อีกอันหนึ่งที่เราเล่นได้ก็คือมันยิงทะลุหลังได้การถ่ายสินค้าถ่ายภาพโฆษณาเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีเทคนิคมี trick พวกนี้มันบางอย่างมันเป็นลูกสูตรแม้กระทั่งเรื่องการเลือกใช้กระดาษฉากการเลือกใช้กระดาษฉากที่เป็นกระดาษบางกับกระดาษหนาเนี่ยการที่จะทำ lighting หรือหยอด lighting หรือ set lighting เนี่ยก็แตกต่างกันแล้ว แล้วมันจะมีเทคนิคตั้งแต่เขาเรียกว่าเป็นการแยกแบบแนวตั้งอย่างเงี้ยกล้องสิ่งของแล้วก็ background หรือว่าเป็นแนวดิ่งกล้องอยู่ด้านบนสินค้าอยู่ตรงกลางแล้วก็ตัว background อยู่ด้านล่าง ก็ใครสนใจก็ไว้คอยติดตามกันนะครับ